ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะจะมาในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณนึกถึงอ่ะเออเขาคิดถึงคุณไหมหรือเขารู้สึกยังไงกับคุณในวันและเวลานี้นะคะวันนี้แม่หมออาจจะไม่ได้อัดคลิปยาวนะคะโอเคเพราะว่าเวลาไม่น่าจะพอเพราะว่าเดี๋ยวจะมีดูดวงส่วนตัวนะคะอ่ะพลังงานของเขาขอให้ขึ้นมาค่ะในวันนี้เขาเป็นยังไง Knight of Swords มันมีการคุยมันมีบางสำหรับบางคนมีการไม่พอใจอะไรกันเกิดขึ้นหรือว่าคุณไปฟาดฟันอะไรเขามาปะเนี่ย Knight of Swords หรือเป็นพลังงานของคนของคนที่แบบ ธาตุลมขี่ม้าด้วยเนาะเป็นคนที่แบบว่ามันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งไม่คุ้นกับเขาอะอาจจะหัวเสียหรือว่ามีการปะทะคำพูดกันหรือว่าไม่พอใจกันทำอะไรของกันและกันบางอย่างนะคะเขามองคุณยังไงในเวลานี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เอ่อ Queen of Wands Queen of Wands เกิดขึ้นเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่เอาเขาอยู่เป็นคนที่แบบ เขาควบคุมยากอะคือ คุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้ยอมเขาสักทีเดียวแม่หมอมองว่าพลังงานในวันนี้คุณน่าจะเป็นคนที่แบบ ดูดู มีพลังอะค่ะแม่หมอรู้สึกถึงพลังพลังอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราค่อยขยายเนาะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบเก่งนะดูสิแม่หมอมองไพ่สำรับนี้แล้วรู้สึกว่าเขาไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้ากับคุณอะเออสองไม้เท้ามันเหมือนกับว่าวันนี้พลังงานของคุณเหมือนจะรุนแรงเนาะอารมณ์รุนแรงหรือเปล่าหรือว่ามีการพูดคุยอะไรกันบางอย่างหรือยื่นคำขาดอะไรบางอย่างไหมแล้วเขาพยายามอยู่นิ่งๆอยู่ใน safe zone แล้วก็แบบไม่ออกจาก safe zone อะ <laughs> เหมือนคนที่แบบว่ายังมีการรอคอยและคิดถึงคุณอยู่นะเอาจริงๆถ้าเกิดถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงแล้วก็มี passion ต่อกันเพราะว่าไม้ออกมาทั้งคู่เลยคุณน่ะเป็นคนที่แบบอยู่ในใจของเขานะเป็นคนที่เขาไม่ปล่อยง่ายๆหรอกมีเสน่ห์และมีความความน่าลุ่มหลงน่าหลงไหลอยู่ในนั้นถามว่าคิดถึงไหม The Moon ออกมาคิดถึงแน่นอนคิดถึงในช่วงเวลาที่เขาว่างๆคิดถึงในช่วงเวลากลางคืนคิดถึงในเวลาที่เขารู้สึกว่า เขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาจะนึกถึงคุณเสมอๆเลยนะ The Moon ใบเนี้ย เป็นความรู้สึกที่ที่มันมันดีป่ะค่ะเขาจะเขาพยายามนึกถึงหรือว่ามันมีบางอย่างที่เขาชอบเอานึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่คุณทั้งคู่เคยพูดเคยคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันด้วยนะแล้วรู้สึกผิดเออทำไมรู้สึกผิดคนคนนี้ King of Cups เขามีใจที่รู้สึกดีกับคุณนะเพราะว่า เขาเหมือนกับว่าเขาเขา ตอนนี้นะสำหรับแม่หมอกลับมองว่าตอนนี้พลังงานของเขาว่าค่อนข้างใจดีใจเย็นอะมากกว่าคุณด้วยซ้ำคุณเป็น Queen of Wands เขาเป็น King of Cups อะคือคุณจะแรงกว่าเขาในช่วงเวลาเนี้ยเออเนาะมันแปลกๆมันเป็นพลังงานของคนที่ไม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 ่ยอมอะของผู้หญิงผู้ชายที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะแต่ตอนนี้พลังงานของเขาเป็นพลังงานแห่งน้ำพลังงานเขาจะเย็นกว่าแล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบคุณแต่ไม่เปิดเผยความรู้สึกเก็บ อ่ะสับไพ่แล้วดูต่อ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีก Page of Wands เขารู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการเขายังมี passion นะยังคิดถึงคุณเสมอโอ้โหไพ่ไฟออกมาเยอะมากไพ่แห่งความเริ่มต้นไพ่แห่งเสน่ห์ไพ่แห่งความลุ่มหลงขึ้นมาเยอะมากเลยอะแม่หมอมองว่าเขายังคงรอคอยคุณอยู่คนคนนี้กลายเป็นว่าเขาไม่กล้าทำอะไรมากหรือไม่กล้าพูดจาแรงๆใส่คุณเพราะกลัวว่าคุณจะตัดจบเขาอะเพราะว่าคุณเป็น Strength มันร่วงมา Strength แล้วอะคุณเป็นคนที่เขายอมอะมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมานะ พลังงานเนี้ยเหมือนคุณเพิ่งเปลี่ยนเหมือนเหมือนคุณแข็งแกร่งขึ้นมาจากเมื่อก่อนเยอะอะค่ะเมื่อก่อนคุณน่าจะเป็นพลังงานของคนที่เป็น King of Cup เออเป็นผู้หญิงถือถ้วยอะไรปะมันไม่ขึ้นนะแต่แม่หมอรู้สึกแบบนั้นแต่ในวันเนี้ยมันเป็น Strength อะคือเราเป็น Strength ทั้งคุณทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายที่มันเป็น Strength หมายว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้มแข็งขึ้นแล้วเป็นคนที่ตัวคุณเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้หนึ่งแล้วก็เป็นคนเก่งมากๆเทียบเท่าถ้าเป็นผู้หญิงก็แข็งแกร่งสู้ชีวิตแล้วก็เทียบเท่าผู้ชายได้เลยคนหนึ่งคือแบบดูแลตัวเองได้เก่งมากหาเงินเองทำงานเองใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองดูแลตัวเองทุกอย่างขับรถเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบเขาดูว่าจริงๆแล้วเขายอมศิโรราบให้คุณนะในเวลาเนี้ยเขารู้สึกว่าเขายอมคุณอะเออในวันนี้นะไม่ว่าคุณจะถามหรือว่าคุณอยากรู้อะไรหรือว่าคุณจะบังคับเขายังเขายอมทั้งๆที่เขาเป็นสิงโตใช่ไหมเขาไม่เคยยอมแต่ว่าเขายอมพูดยอมบอกคุณยอมอธิบายเหตุผลบางอย่างเนี่ยเหมือนเขาอ่อนลงเยอะมากกว่าเมื่อก่อนอะเพราะมันเป็น King of Cup เห็นปะคะตามไพ่แล้วเขารู้สึกว่าเอาง่ายๆนะแค่คุณนะนะ Strength เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะเพราะว่าต่อให้ดูเหมือนเข้มแข็งแค่ไหนแต่คุณมีจิตใจที่อ่อนโยนที่เอาเขาอยู่มันไม่ใช่แค่ความเข้มแข็งอย่างเดียวอะมันเหมือนกับว่าคุณมีทั้งความอ่อนโยนความเป็นห่วงความดูแลใส่ใจแต่เวลาบทคือผู้หญิงที่อยู่กับสิงโตได้อะนะแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะพลังงานเนี้ยคือคนที่แบบว่าต่อให้คุณจะดุแค่ไหนต่อให้คุณจะดูแบบเก่งแค่ไหนแต่คุณมีความอ่อนโยนเอาใจใส่มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายอมใจคุณอะแค่คุณใจดีกับเขาแค่คุณเป็นห่วงเขาหรือว่า เอ่อดูคือแบบเหมือนคุณเป็นคนที่ดูแลเขาแล้วอดทนเขามากอะเออมันเหมือนกับคนที่อดทนกันมายาวนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาคุณบทจะดุหรือบทจะแข็งเนี่ย เขาต้องเงียบเลยนะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นว่าคุณเอาจริงอะเห็นปะเขามองคุณเป็นสิบเหรียญอะคือคนที่พร้อมคนที่จะอยากจะอยู่ด้วยคนที่แบบ มีคุณค่ามากๆแล้วตอนเนี้ยมองว่าเฮ้ยคนคนนี้แหละที่เป็นคนที่แบบ ที่ใช่อะค่ะ The High Priestess แล้วก็เป็นคนที่เราพูดถึงคุณเนาะ The High Priestess คือคนที่มีเสน่ห์แล้วมาคู่กับ Queen of Wands อะเสน่ห์ล้นมากอะเสน่ห์ที่แบบว่า หักห้ามใจไม่ได้อย่างนั้นเลย มาต่อพลังงานของหกถ้วยขึ้นมานะคะมันเหมือนกับเป็นพลังงานของการ รู้สึกดีอะรู้สึกแบบว่าอยากรักอยากอยากแสดงออกถึงความรู้สึกอะมันเหมือนว่าอดทนมายาวนานแล้วนะมันเป็นพลังหดงานหกถ้วยเป็นพลังงานของ คนรักเก่าก็ได้นะหรือว่าเป็น คนคุยเก่าหรือว่าคนที่เป็นถ้ามันไม่ใช่ชาตินี้มันจะเป็นความผูกพันในอดีตนะนะสำหรับคนที่ที่เป็นแม่หมอดูดวงก็จะอ่านกันแบบนี้นะคะหกถ้วยมันมีการหยิบยื่นไมตรีให้แก่กันความรู้สึกดีๆให้แก่กันเหมือนกับว่า เขารู้สึกผูกพันกับคุณอย่างที่มันมันไม่เคยผูกพันกับใครอะสแตงขึ้นมาก็คือความผูกพันได้เห็นปะความผูกพันอาจจะมีในเรื่องของความต่างในเรื่องของอายุเนาะเพราะว่าหกถ้วยคือรักต่างวัยได้นะหกเหรียญอีกแล้วแม่หมอตีเลยนะหกเหรียญก็หกถ้วยมันเป็นความรักที่มันเป็นความรักครั้งเก่าอ่ะความรักที่เคยดูแลกันมายาวนานอ่ะถ้าไม่ชาตินี้อ่ะสำหรับคนที่เชื่อก็คือเคยดูแลเคยใส่ใจกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นพลังงานของ ความผูกพันที่ดีมันไม่ใช่แค่ไม่กี่เดือน เอ่อพลังงานนี้มันหลายๆปีนะคะทุกคนมันหลายๆปีแล้วก็เป็นพลังงานของคู่กันได้คู่แบบ เป็นเหมือนพวก soulmate twin flame หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มีที่มีเรื่องราวบางอย่างมาเกิดกันเห็นไหมตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขายังอยากเห็นไหมโชคชะตาอีกแล้ว Judgment คือหกถ้วยเนาะหกเหรียญ Judgment คือพวกคุณน่ะรู้จักกันมายาวนานถึงไม่ใช่ชาตินี้ก็คือผูกพันกันทางจิตวิญญาณมานานแล้วมันอาจจะคู่คุณอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันมีจริงหรอกนะอดีตชาติอะไรแม่หมอก็ นั่นแหละก็แต่ว่าถ้าถ้าหกถ้วยอ่ะมันคือความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเจอกันแล้วรู้สึกว่าคนคนนี้มันแปลกมันมีอะไรที่มันผูกจิตผูกใจหรือว่า รู้เหมือนกับรู้จักกันมายาวนานนะทั้งด้านดีและด้านเสียรู้สึกคนนี้ทำไมฉันผูกพันจังเนาะหกเหรียญหกถ้วยแล้วก็มีพลังงานของ Knight of Wands ดึงดูดกันสูงมันดึงดูดมากคืออยากจะแบบพุ่งเข้าใส่เลย <laughs> สำหรับบางคนและสามถ้วยคือการที่ว่าการได้วนกลับมาคุยกันการได้วนกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งการได้วนกลับมา เอ่อเหมือนอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งมันไม่มีแทบจะไม่มีไพ่ดาบเลยเหมือนกับช่วงเวลาที่อุปสรรคต่างๆหรือว่า ความไม่สบายใจอ่ะมัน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 จางหายไปแล้วอ่ะเพราะว่าโชคชะตา มีส่วนในความสัมพันธ์นี้นะสำหรับเห็นไหม The Hierophant มันเป็นความรักที่มันผูกติดกันมาจริงๆถ้า Hierophant ขึ้นกับหกถ้วยและ Judgment สามใบนี้คือไม่ต้องพูดเลยคือมันเป็นเกี่ยวกับ รักในอดีตชาติได้ถ้าใครเชื่อนะคะมันเหมือนกับว่าเมื่อเมื่อวันที่คุณคุณคุณห่างเหินกันไปอ่ะในวันมันหมดเวลาแห่งความห่างแล้วมันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่การวนกลับมาและการพยายามไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปที่การข้อความนะคะจะได้ไม่เสียเวลาแม่หมอสับไว้แล้วนะมา ฉันมันคนคิดมากจนท้อจนบางครั้งเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดเพราะคิดมากเกินไปใบนี้ออกบ่อยมากเลยนะเนี่ยอ่ะขอโทษนะ แสดงว่ามันมีเรื่องราวที่วนกลับมา ปัญหามันเยอะขอเคลียร์ตัวเองก่อน คนคนนี้ปัญหาเยอะจังเนาะ อ่ะมาค่ะทำไมดูดีขึ้นล่ะไปทำอะไรมาเห็นปะมีเรื่องของเสน่ห์อีกแล้วแม่หมออ่านอะไรมีเรื่องเกี่ยวกับ ความสวยความหล่อขึ้นมาความรักของเรามันยากเหลือเกิน เริ่มท้อกันแล้วใช่ไหมเคยจบกันไปเพราะท้อแท้เนาะที่ไม่เข้าใกล้เพราะกลัวว่าห้ามใจไม่ไหวเห็นปะล่ะเฮ้ยมันมีพลังงานดึงดูดจริงๆนะกองเนี้ยเธอจะรักฉันอย่างไม่มีเงื่อนไขได้ไหม นั่นสิแล้วคุณล่ะคุณพูดอะแล้วคุณทำได้ปะ <laughs> แบบเดียวกันนี่แหละอยากบอกให้รู้ว่ารักเธอ แล้วต่อเลยกับคนอื่นฉันแค่เดินออกมาแต่กับเธอฉันลองแล้วแต่มันทำไม่ได้จริง